สวัสดีครับผม วันนี้มาสอนวิธีการหากราฟเบิ้ลตัดปืนกล หรือว่าเบิ้ลตัดรัวนะครับ แล้วก็ การหา การตั้งรอบเดินเบาของ Dmax นะครับ ใช้ได้ตั้งแต่ Dmax Euro หนึ่ง ถึง Dmax หนึ่งจุดเก้า สองพันยี่สิบ ตัวใหม่เลยนะครับ วิธีการก็คือให้เราเอาไฟล์เข้านะครับ แล้วก็เลื่อนหา นะครับโอเคครับ จะเจอแล้วนะครับ อยู่ตรงหน้าตาประมาณนี้ครับ แล้วก็เอาเมาส์มาคลิกตรง ที่แหลมๆนี่นะครับ แล้วเรามาดูหน้าเทค ครับจะเห็นว่าเป็นตัว สี่หมื่น นะครับ แสดงว่าถูกนะครับบางตัวจะเป็น สี่หมื่นสามพัน นะครับ แล้วก็กด K ครับ แล้วเราก็กดคลิกครับ ดับเบิลคลิกที่โล่งๆแสดงหารครับผมเลขหารจะเป็นจุดหนึ่งสองห้า แล้วก็กดโอเคครับ นี่นะครับ มันจะขึ้น ห้าพัน นะ ต้องการให้มันตัดโหลดที่เท่าไหร่แล้วก็ ใส่ไปครับผม ที่นี้ผมจะใส่ไปที่ สี่พันห้าร้อย รอบครับ เรียบร้อยครับ เป็นอันเสร็จสิ้นครับ ต่อมานะครับ ก็จะอยู่หลังตัวนี้เลยนะครับ ก็คือตัวนี้ครับผม นี่ ตัวนี้นะครับ สิบคูณสิบ ที่อยู่หลังบนตัดรั้วนะครับ ก็คือรอบเดินเบานะครับ เราก็ใส่เลขหารไปครับ จุดหนึ่งสองห้า เราใส่ค่านะครับ แล้วเราก็จะใส่ไปที่ หนึ่งพัน รอบนะครับ ถ้าเราต้องการให้มันเดินเบาพัน เดินพัน ส่วนค่าที่ต่ำกว่า ที่เป็นตัวสีน้ำเงินให้เรากด เอฟ สิบเอ็ด เป็นค่าเดิมครับผม นี่ครับแบบนี้นะครับ อันเสร็จสิ้นครับผม เป็นอันเสร็จสิ้นครับ สองกราฟนี้ อันนี้คือตัดตัดรัวนะครับสำหรับ Dmax อันนี้ก็ต้องรอบเดินเบานะครับ Dmax ใช้ได้ทุกตัวครับวิธีนี้ ยกเว้นเครื่อง สามพัน ตัวใหม่ครับ ก็ ขอบคุณครับ ใครสนใจวิธีการจูน รีแมพ เครื่องมือ รีแมพ ติดต่อครับผม